รถยนต์ที่มีซันรูฟทุกรุ่นมีโอกาสท่อน้ำตันได้ อย่างคันนี้ PORSCHE CAYENNE ท่อน้ำตัน ทำให้พรมเปียกชื้น จะสังเกตว่าน้ำที่ไหลลงไม่ออกสู่ทางระบาย ทำให้ย้อนเช้าห้องโดยสารได้ ทำการทำความสะอาดท่อทั้งหมด ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หากลูกค้าท่านใดมีอาการแบบนี้สามารถสอบถามได้ที่ไพโรจน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม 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 หก หก ห้า หก ราคาไม่แพงพร้อมตรวจรอบคันว่ามีจุดไหนรั่วลูกค้าสามารถรอรับได้เลยใช้เวลาไม่นาน